สารภีเนาะก็ยินดีต้อนรับทั้งน้องใหม่ แล้วก็ทั้งพี่เก่า แล้วก็ผู้บริหารใหม่ๆ ทุกๆท่านที่มาร่วมครอบครัว 550 ของเราก็คือกลุ่ม 550 ของเราเนี้ยก็คือทั้งจอมทองสันป่าตองแล้วก็สี่แยกสารภีเนาะดังนั้นวันนี้ที่เรามาได้ยินได้ฟังละทั้งวิทยากรแล้วก็ทั้ง แขกรับเชิญทุกท่านที่โฆษณาชวนเนาะโฆษณาให้โอกาสนะก็อยากจะให้ทุกคนน่ะ เอาจุดเด่นของแต่ละท่านที่เราได้ยินได้ฟังไปปรับใช้เป็นของตัวเราเองแล้วลงมือปฏิบัติ ซึ่งเชื่อมั่นว่าเราทุกคนน่ะต้องการความสำเร็จทุกคน แต่ความสำเร็จนั้นน่ะจะเกิดขึ้นได้ช้าหรือว่าไวก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านเองเนาะแต่พี่ๆผู้บริหารหรือว่าคนที่ชักชวนแต่ละท่านมา ยินดีที่จะสนับสนุนแล้วพร้อมที่จะพาทุกๆท่านอะไปในเส้นทางที่เราต้องการเหมือนกันทุกคนเนาะดังนั้นทั้งทุกอย่างเหมือนที่พี่อ้อบอกเกาะวิชาการเกาะลูกค้าเกาะ ผู้นำของเราแล้วก็ที่สำคัญคือเราก็ต้องเกาะการแข่งขันด้วยนะคะ แล้วเราจะไปที่ไหนนะ ไต้หวันด้วยกันเนาะแล้วก็ไปฮอกไกโดตัวเองไหมก็ค่ะ โอเคก็ขอบคุณค่ะ